อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เจอกันในรถอีกแล้ว แสดงว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นเกมกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนค่ะ ปรางจะไปเอ่อได้ข่าวมาว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมเขาซื้อบ้านใหม่ ฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมของขวัญไปให้เขากันสิคะ งั้นวันนี้เนี่ยเราจะทำคลิปบุกบ้านพี่แจงหนึ่งวันวู้ฮู้ ก็รกเหมือนเดิมค่ะในรถไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย งั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อนปะเราไปบ้านพี่แจงแบบมือเปล่าเนี่ยมันก็น่าเกลียดใช่ปะงั้นวันนี้เนี่ยปามีของขวัญพิเศษค่ะเตรียมมาให้พี่แจงด้วย ถ้าอยากรู้แล้วเนี่ยก็จะไม่บอกนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันกับพี่แจงดีกว่าค่ะทุกคนไปกันเลย
One hour later.
ติ้งตง ฮัลโหล มีคนอยู่ไหม
แก
อุ้ย
ฉันยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
อุ้ยเปิดประตูให้หน่อยปวดฉี่ ตาเอ อาคู และเราก็มาถึงบ้านพี่แจงเป็นที่เรียบร้อย ฉันมีของขวัญมาให้แกด้วย
อะไรอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวค่อยดูไปะเดี๋ยวค่อยดู
ขอแต่งหน้าก่อนได้ไหมอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฉัน
แต่ดูสภาพฉันสิ
ฉันเบลอหน้าฉันเบลอหน้าให้ปะเข้าบ้านกัน ตื่นเต้นมากครูบอกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นจ้า ตื่นเต้นจ้าไม่เจอกันนานสวัสดีจ้า ฉี่แตกเลยประจานคุบ ประจานคุบ คุบครับคุบปีปุ๊บปั๊บปีปุ๊บปุ๊บปีปุ๊บปั๊บปีปุ๊บปั๊บ คุบเอาของขวัญเปล่าของขวัญขึ้นมาใหม่เอาเปล่า เดี๋ยวเอามาให้ด้วยวันเนี้ยเดี๋ยวให้คุบคนเดียวเลย นะครับอืมปากเหม็นจังว้าวคุบกัดด้วย ว้าวสัมผัสของหมา โอ้โห คุบเจ้าบ้านที่ดีเหรอ ฮะ พาชมห้องเหรอ ไหนมาดูซิคุบพาไปดูซิ ไหนห้องทำงานอยู่ไหน เออ ไหนห้องทำงานอยู่ไหน ห้องทำงานอยู่นู่นใช่ไหม ไปดู มาดูห้องทำงานกันคุบ พร้อมยัง เออหนึ่งสองไปเลย
เข้าไปแล้ว
ทาดา ลกเหมือนเดิมเลย
ไม่ยังไม่ได้จัดไอ้กล่องพวกนี้ต้องต้องเอาไปเก็บห้องเก็บของอยู่ไง
โอ้ อ๋อห้องน้องคูบเหรอครับ ว้าวเจ้าบ้านที่ดีเลยเนี่ย
เจ้าบ้าน เจ้าบ้านนั่งนิ่งๆลูกนั่งนิ่งๆ
โอ้โหดื้อจังเลย
ตื่นเต้นไม่ได้เจอป้าปางนานมากคุบะ
เนื่องจากว่าเป็นบ้านใหม่นะคะพี่แจงก็ยังรีโนเวทไม่ค่อยเสร็จดีนะงั้นเดี๋ยวเรามาดูห้องทำงานไปพลางๆก่อนละกันนะคะทุกคนอ่ะเริ่มเล ย บอกเลยว่าเมื่อเข้ามาถึงนะทุกคนเราก็จะเจอกับนี่เลยค่ะ สิ่งที่เรียกว่าหิ้งพระของพี่แจงนะ อืมมีคนป้ายยามาก็เลยใส่มูเล็กน้อยอ่าว่าไม่ได้ ถัดมาจะเป็นโซนของคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มีชาเขียวที่นางรักนางใฝ่หาพร้อมกับคอมพิวเตอร์ที่อัดเกมสนุกๆให้พวกเราได้ดูทุกวันเนาะอื้อหือผ้าเน่าก็มาทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังนะคะ พร้อมกับ green screen นะ ก็ถ้าใครสงสัยว่าเอ้ยมีไว้ทำไมก็เอาไว้ตัดตัวเรานั่นเองค่ะ
A few moments later.
นี่คือฉันออกไปเดินเล่นข้างนอกมาเล่นไก่คุบมานี่คือแกทำอะไรอ่ะ
ทำงานสิครับ
โอ้โห
ผมทำงานอยู่ครับ
อันนี้คือนั่งทำงานอยู่
ใช่ครับ
และและอันนี้อะไรเนี่ยแดงๆเนี่ย
ได้ฉัน
เฮ้ยทำไมมันถึงแดงได้ขนาดนั้นน่ะ
ไม่แกก็ต้องเข้าใจนะว่า คือเราอ่ะไม่ใช่เกมเมอร์อย่างเดียว เราคือเราทั้งทำงานด้วย เล่นเกมด้วย เกมแต่ละเกมบางทีเราก็เปลี่ยนบ่อย แล้วก็โหลดเกมมาเยอะบ้าง แต่ส่วนใหญ่ไฟล์ที่เก็บไว้จะเป็นไฟล์แบบอย่างไฟล์ตัดต่อ
อ่ะ
ซึ่งเราก็จะรู้ใช่ไหมล่ะว่าเวลาไฟล์ตัดต่อมันใหญ่ขนาดไหน
มันใหญ่ อ่าใช
เอ่อ แล้วไดร์มันก็เลยเต็ม แต่ตอนนี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าฉันเคลียร์ไดร์ไม่ได้แล้ว มันเต็มทุกอย่าง และไม่สามารถเคลียร์ได้แล้ว
ฉันบอกเลยนะว่าไดแบบเนี้ยเกมเมอร์ตัวจริงแบบแกกระตุกแน่
ใช่
ถึงคอมจะแรงแค่ไหนมันก็หน่วงๆนิดนึงอะเนาะ
หน่วง อืมหน่วงครับ
ก็วันนี้ฉันก็เลยมีของขวัญขึ้นบ้านใหม่มาให้แก
อะ
อ่ะของขวัญที่ฉันจะให้แกวันนี้ก็คือสิ่งนี้เลยจ้ะตัวช่วยเกมเมอร์ตัวจริงแบบพวกเราวู้ฮู้นี่เลย WDBLACK SN เจ็ดเจ็ดศูนย์ NVMe SSD นั่นเองบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยเกมเมอร์ตัวจริงแบบเรา
ว้า ว
นี่ฉันซื้อแบบแกะกล่องใหม่มาให้แกเลยนะ
นี่ drive แบบ เอส เอส ดี เลยนะเนี่ย อุ๊ยขอบคุณมากเลยอะ
ใช
สุดย่อดอะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยการเล่นเกมของฉันเนี่ยก็คงไม่ lag ไม่กระตุกอีกต่อไปแล้วอุ๊ย
อืมถือว่าเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่แล้วกันเวลาเล่น จี ที เอ หรือเล่นอะไรเนี่ยก็จะได้ลื่นไหลปื๊ดๆหัวแตกหัวแตก
ใช่ ลื่นแน่นอน เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะไป วันนี้แกกินข้าวยัง
ยังเลย
เดี๋ยวเราเปลี่ยนกันก่อนดีกว่า เปลี่ยนเป็นไหม
ก็เป็นอยู่
จะบอกว่าการใส่ เอส เอส ดี ตัวนี้เข้าไปอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย แจงกับปางจะมาสาธิตให้ดูว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยใส่เข้าไปยังไงแล้วประสิทธิภาพของเขาเนี่ยจะแรงขนาดไหน
ตายเลย เป็นยังไง ถูกใจหรือเปล่า
ถูกใจมาก
เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะคะ ให้พี่แจงเขาแบบเอาสีแดงออกไปอ่ะทุกคนต้องเอาสีแดงออกตอนเนี้ยมันไม่ได้มันไม่ไหวมันบาดได้เลย
จะบอกว่า สีแดงอ่ะอาจจะยังออกไปไม่ได้ แต่ว่าจะมี
อืม
drive เพิ่มเข้ามาเป็น drive ตัวใหม่
ใช่จะมีสีสีฟ้าขึ้นมาอีกปะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกัน
โอเคครับผม
Let's go วู้ฮู้อ่ะอย่างที่บอกไปนะคะ นี่ก็คือ WDBLACK SN เจ็ดเจ็ดศูนย์ NVMe SSD นะทุกคน บอกเลยว่าเป็นไดรฟ์แบบ SSD ที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำให้สายเกมทุกคนเข้าสังเวียนเกมได้อย่างเร็วขึ้น ทำให้เล่นเกมได้ทันที โหลดแต่ละฉากได้เร็วขึ้น สตรีมเกมได้ไหลลื่นเลยค่ะ ซึ่งเจ้าตัว WDBLACK SN เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยนะคะ เป็นไดรฟ์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้ประสิทธิภาพการทำงานที่เร็วขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และประสิทธิภาพด้านพลังงานที่เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าไดรฟ์รุ่นก่อนหน้าของ WDBLACK ไดรฟ์รุ่นนี้เป็นไดรฟ์แบบ พี ซี ไอ อี Gen สี่ ให้ความเร็วถึง ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ บอกก่อนเลยนะคะว่าความเร็วขนาดนี้เนี่ยต้องรุ่นขนาด หนึ่ง เทราไบต์และ สอง เทราไบต์นะ ส่วนขนาดอื่นความเร็วจะลดหลั่นตามกันไปเนาะ และแนะนำว่าต้องใช้กับเมนบอร์ดที่รองรับ Gen สี่ นะคะ แต่ถ้าคนไหนเนี่ยยังใช้เมนบอร์ด พี ซี ไอ อี Gen สาม อยู่เนี่ย ไดรฟ์รุ่นนี้ก็สามารถทำงานร่วมกันได้นะคะ เพียงแค่ความเร็วอาจจะลดลงตาม Gen ของ พี ซี ไอ อี แต่ก็เป็น SSD ที่เหมาะสำหรับคนที่ใช้เมนบอร์ด พี ซี ไอ อี Gen สาม รุ่นเก่าอยู่ และใช้สำหรับเล่นเกม รับรองได้เลยนะคะว่าจะได้เล่นเกมแบบเพลินๆ ไม่สะดุด และสัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมที่ดียิ่งขึ้นแน่นอน นี่นะคะก็จะเป็นตัว SSD ของเราเนาะ นี่ก็แกะออกมาเลยชมชมโอ้โห
นี่หน้าตาเอส เอสดี เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน ก็คือจะสวยงามประมาณนี้เลยนะ ใช้แอบดมได้ไหม
ต้องดมด้วยเหรอ
ของใหม่
อ๋อ ต้องได้กลิ่นใหม่ก่อน
ใช่ ก็แกะออกมาฮึบทาดา
ครับ
นใส่ไม่ยาก ใส่ไม่ยาก พี่แจงก็ใส่ได้ ใครก็ใส่ได้นะคะ
ใส่ได้ค่ะไม่ยากเลย นี่วิธีการใส่นะคะ ก็คือจับด้านนี้
อ่ะ ยัดลงไป พอเราใส่ลงไปนะคะ ในตัวคอมของเราเนี่ยก็จะมีน็อตตัวหนึ่งนะทุกคน
พอเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือใส่ได้แล้ว เราก็แค่กดลงไปแบบนี้
อุ้ย ง่ายมากอ่ะเป็นผู้หญิงก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยใช่ไหมพี่แจง
ง่าย ง่ายมาก ใช่ครับ
ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ที่ดี เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี
ใช่ เพื่อให้การสตรีมเกมหรือว่าการเล่นเกมของเราลื่นไหลแบบภาพไม่มีสะดุดนะคะ ยังไงเราต้องเปลี่ยน แล้วก็ขันน็อตลงไป
อ่ะ แกขึ้นบ้านใหม่ แกต้องเป็นคนหมุน
อ่ะหมุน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 เอาเลิกเอาชัยเอาเลิกเอาชัยหน่อย
อ่ะแกหมุน เอาเรื่องเอาชัย บ้านใหม่
อืม
SSD ตัวใหม่
วู้ฮู้เสร็จแล้ววู้
จัดไป ง่ายไปเปล่าอ่ะ
เอาตรงๆนะ โคตรเก่งอ่ะ รู้สึกภูมิใจในตัวเอง
มัน easy อ่ะ
ใช่มันง่ายมากเลยทุกคน เพียงเท่านี้นะคะ ก็ทำให้เราสามารถใช้คอมที่เร็วแรงและมีประสิทธิภาพเพื่อการเล่นเกมภาพสวยๆได้แล้วล่ะค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ และที่ทุกคนเห็นตัวเล็กๆ สเปคแรงแบบนี้เนี่ย บอกเลยว่าราคาเอื้อมถึงทุกคนค่ะ
ใช่ เรื่องราคานะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เพราะว่าราคาเป็นมิตรแน่นอนนะคะ อย่างตัวนี้ที่จุ๊บแจงเอามาใช้
ใช่ที่เอามาให้เนี่ย ราคาเพียงแค่ สี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะทุกคน
โอ้แล้วอยากอยากจะบอกนะคะว่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยหนึ่งเทเลไบต์นะทุกคน
โอ้เยอะมากนะ คือใช้แบบว่าได้ยาวเลยอะ
ใช่ อืมเพื่อนๆสามารถไปเลือกกดตามที่เพื่อนๆต้องการแล้วก็ให้เหมาะกับงบที่ที่เพื่อนๆตั้งไว้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่า WDBLACK SN เจ็ดเจ็ดศูนย์ มีความจุให้เลือกเยอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ รับประกันยาวนานถึง ห้า ปีเลย
โอ้โห
ก็คือใช้แล้วก็ยาวๆอ่ะพี่แจง
ใช่ยาว
คือหนึ่งเทราไบต์ของเราเนี่ยห้าปีก็น่าจะยังไม่เต็มนะ
ๆใช่ครับผม
อุ๊ย เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
งั้นเดี๋ยวให้พี่แจงไปลองเล่นเกมให้ดูดีกว่า เดี๋ยวปางไปเล่นด้วย
หลังเอางี้เกมสเปคแรงๆอย่าง
จี ทีเอ
จี ทีเอ
ไหม
เออ
โอ้ จี ที เอ
เพราะว่าตอนแรกอะแจงอะเป็นคนที่เล่นเกมแล้วแบบว่าขับรถแล้วบางบางทีภาพกระตุกบ้างเออตากระตุกเออบางทีตามันกระตุกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยดูซิว่ามันจะลื่นขนาดไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยนะคะ
ตากระตุกเขาเรียกว่าตากระตุกเออ ปา ไปเจอกับเจเจพีพีกัน
บาย
ตอนนี้นะคะเราสองคนก็ประกอบคอมเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเนาะพี่แจงเนาะ
ใช่ยังไม่ได้กินข้าวเลยหิวข้าวมาก
เออหิวข้าวมากเลยปะงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน
ครับผมไปเลย
เออหิวข้าวจังเลย แต่งตัวนานมากอะ
แต่งตัวนานที่ไหน
แต่งหน้ากับใส่ เอส เอส ดี อะใส่ เอส เอส ดี เร็วกว่าเยอะอะจะบอกให้
ว้าวฉันแต่งหน้าแป๊บเดียวเองเหอะ
ไปค่ะไปกินข้าวกัน จำไว้ก่อน เดซี่อยู่นี่นะ จำไว้ก่อน จำไว้ เดซี่อยู่ตรงนี้ เดซี่อยู่ตรงนี้ เราจะยังไม่ถอดหน้ากากจนกว่าเราจะกินข้าวกันนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในร้านข้าวแล้ว
ครับผม
ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งค่ะ เราจะไม่บอกว่ามันคือร้านอะไรนะคะ
ใช่ ใช่เพราะเขาไม่ได้ซื้อ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันด้วยความร่าเริงแจ่มใสเนาะ
ครับแต่ตอนนี้ร่าเริงไม่ได้ไงเพราะว่า หิว
หิวมาก หิวจนปวดท้องอ่ะ ตอนนี้ปวดหัวด้วย ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปรอดูของกินที่กำลังจะมากันเลยแล้วกันนะคะ
ใช่
Let's go
เย้
ตอนนี้เราพูด Let's go ไปกี่ครั้งแล้วในคลิปอะ
หลายแล้วน่าจะเกินสิบได้ละ
โอเค ไม่เป็นไร งั้น โลเกสค่ะ โลเกส
A few moments later.
อาหารมาแล้วนะคะ มาเยอะด้วยก็นี่เลย อืม แสดงเป็นไงคะใบไม้น่ากินไหมเอ่ย
อีกด้านหนึ่งก็ได้
โอเค ก็เดี๋ยวพวกเราจะขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปเดินเล่นนิดๆหน่อยๆเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวค่อยไปส่งพี่แจงที่บ้าน
ครับผม
จะปล่อยกลับเองก็น่าสงสารเกินนะคะ โอเค
ขับรถมาเองก็ได้ที่หลังอ่ะ
ก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่ โอเค ไปกินข้าวดีกว่า บ๊ายบาย เอาล่ะค่ะทุกคนหลังจากที่เรากลับมาจากบ้านพี่แจงนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบเป็นเวลาประมาณเกือบห้าทุ่มไปกินอะไรกันก่อนอะบอกเลยว่าห้องทำงานพี่แจงนะคะ สวยน่ารักมากก็เดี๋ยวเราก็มี passion ในการทำห้องทำงานของเราบ้างเนาะและที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมนี่เลยทาดาน WDBLACK SN เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยค่ะจะทำให้สายเกมเมอร์แบบเราเนี่ยเข้าถึงสังเวียนเกมได้เร็วยิ่งขึ้นทำให้เล่นเกมได้ทันทีนะคะ แล้วก็โหลดแต่ละฉากได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ แถมที่สำคัญนะคะ สามารถสตรีมเกมได้อย่างไหลลื่นด้วย บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆไปเลย ดีนะเนี่ยที่เลือกอันนี้ไปให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้พี่แจงอ่ะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเจ้า WDBLACK SN เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะคะ ปรางก็ได้ทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างใต้ description เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โหวันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะทุกคน งั้นเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ ปรางก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii และ jubjang Channel ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดบ้านเมื่อไหร่ นี่เขาเปิดไปแค่ห้องทำงานนะทุกคน ถ้าเขา renovate เสร็จเนี่ยเขาต้องเปิดบ้านแน่นอนค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ปาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย